แกได้จัดการด็อกเตอร์ของฉันแล้วล่ะ นี่ยิง ฮ่า ได้กล้องมาให้ฉัน แกต้องโดนทีวีไปซะ นี่ทีวี เอาเลยทีวี แสงทีวี ปาดคอตัวเอง ต้องฆ่าตัวตาย อย่า อย่าพี่ ไม่ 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 โอ๊ย คนตกปาดคอตัวเอง ไม่ใช่ นั่นไงทีวี โอ้โห ทีวีของด็อกเตอร์นี่หว่า ไอ้ จีเหลี่ยม ตัวแกเก่ง นี่ ฉันว่า พวกเราสำเร็จแล้วแน่เลย นี่ ใครกันน่ะ Point of View ใครวะ แกบังอาจยังไงมาฆ่าพวกลูกน้องฉัน อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใช้ซูเปอร์แมน เอา ฉันไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ ฉันไปดีกว่า ช่วยแกได้ไม่ได้คนเดียวเลยจีเหลี่ยม ฉันจะไม่ยอมหรอก ฉันจะสู้กับเธอทั้งทีเลย ไอ้ไททันทีวีแมนบอกแล้ว เอามาเนี่ย แกคนแก แกว่าแล้วทีวีแมนละ ทีวีของแกเองอะ ทีวีของแกมันฉันอยู่นี่แล้ว แกตายไปซะไอ้ด็อกเตอร์ตัวเลว เนี่ย ก็สวยก็ ถ้าหายด็อกเตอร์แกตายไปก็ดี เอาล่ะ ไอ้ด็อกเตอร์ตายไปแล้ว เราก็อยู่ได้แล้วใช่ไหม